หนึ่งสองไป ไวมากเลยเอาตบมือให้พี่ปอหน่อยค่ะ อ่าแทนคุณค่ะหยิบมาหนึ่งก้อน แทนคุณหนึ่งเม็ดไหมทำเป็นไหมลูก ทำ อ่าโอเค อ่า เก่งอ่าคนต่อไปน้ำหนึ่งค่ะ ใหญ่ไปค่ะใหญ่ไปค่ะ ค่ะ โอ้ โอเคอ่ะตบมือให้น้ำหนึ่งค่ะ น้อง อ่า หนึ่งลูก ลูกเล็กๆเดินหนึ่งอะไรอะไร อันนี้เขาเรียกว่าแรงอะไรนะคะ แรงอะไรนะคะ ตอบดังๆแรง แรงดีด เอาให้โดนคุณนิวเลยโอ้ เก่งมากทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆค่ะนี่เรากำลังเรียนเรื่องแรงอะไรคะ แรงอะไรคะ อ่าแรงเขย่านะคะเดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมกันนะคะว่า ทำอย่างไรให้เกิดฟองมากที่สุดนะคะอ้าวเริ่มลงมือเลยค่ะ ทำยังไงให้มันมีฟองมากที่สุดโดยการเขย่านะคะ อ่าทำยังไงล่ะ
เขย่าเขย่า
อ่ะจะเขย่าเขย่าแล้วมันจะมีฟองไหมคะ
นี่สิ
อ่ามีสิไหนลองเขย่าดูสิ
น้ำ
อ่า แล้วมันมีฟองไหมคะ
นี่
มีเหรอคะครูปาบอกว่าอุปกรณ์ของเราเมื่อกี้เรามีผงทำฟองด้วยใช่ไหม ใช่ไหมคะ เราต้องทำยังไงดีคะ ทำยังไงดีคะเรามีผงทำฟองด้วย
จะต้อง
อ่าเปิดขวดใช่ไหมอ่าเออมีคนออกคิดออกแล
แล้วก็เทใส่
้ว เปิดขวดแล้วก็ช่วยกันตักฟองผงฟองใส่ใน ขวด โอ้นี่เห็นไหมเห็นไหมอ่า ทำดีๆนะคะอย่าให้เข้าตานะคะระวังด้วยนะคะ
ไม่ว่าแตก สีแดง ไปเถอะค่ะสีนี้เลยจ้ะ
สีอะไรคะสีนี้สีอะไรคะ
สี
สีแดงโอ้
ว้าวสีแดงไป ข้าวไม่เป็นไรของคุณครูนี่
อ่าไหนลองดูซิปิดฝา
ปิดฝา
ไหนเด็กๆลองปิดฝาแล้วช่วยกันเขย่าสิคะ
ไม่เคยค่ะ
อ่าลองปิดฝาต้องปิดฝาให้แน่นๆด้วยนะว้าวกลุ่มนั้นได้แล้วได้ฟองแล้ว ว้าวเก่งมากเลยเอาเขย่าอีกดูซิว่าจะฟองเพิ่มขึ้นไหม เขย่าเขย่า อ่าอ่าเขย่าเขย่าช่วยกันช่วยกันช่วยกันเขย่า ไหนช่วยกันเขย่า อ่าเขย่าแรงๆ เขย่าแรงๆเขย่าแรงๆอ่า
ฟองเยอะแล้ว โอ้ฟองเยอะ
ว้าว อ่าตบมือให้กับความสำเร็จของเราหน่อยค่ะ เย้ อ่าโชว์ผลงานค่ะโชว์ผลงานน่ารักน่ารักกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งค่ะผลงานสวยไหมคะ สวยนะคะอ้าว พร้อมนะคะ พร้อมนะคะ อ้าวหนึ่งสอง บิน พลังงานอะไรคะ พลังงาน พลังงานลม อ่าเดี๋ยวเราจะ หาวิธีใช่ไหมเราไปหาอุปกรณ์มาว่าจะทำยังไงหน้าให้ลมมันแรงที่สุดใช่ไหมคะใช่เมื่อช่วงตอนเมื่อกี้ใช่ไหมเราใช้อวัยวะของตัวเองนะคะทำให้มันเกิดลมแล้วใช่ไหมด้วยวิธีใดบ้างนะคะที่ทำให้เกิดลมแรงที่สุด เมื่อกี้ที่เราใช้อวัยวะของเราที่ทำให้ลมแรงที่สุด เราทำวิธีไหนนะ ทำยังไงคะให้ลมแรงที่สุด อ่าปาดแล้วก็ เป่านะคะลมมันก็แรงนะอ่าเดี๋ยวเราอุปกรณ์ทีละคนนะคะทดสอบว่าอุปกรณ์ชิ้นไหนลมแรงที่สุดนะอ้าวคนแรกค่ะแทนคุณอ้าวไปทดลองเลย ดูสิ ลมแรงทำยังไงให้ลมแรง อ่ะเกิดลมไหมคะ อ่ะเกิดลมตบมือให้แทนคุณค่ะ อ้าวนั่งคนต่อไปค่ะน้องการ อ้าวสังเกตด้วยนะเพื่อนๆสังเกตด้วยนะว่าลม มีลมไหมคะ มีแต่แรงไหมคะ ไม่แรงสักเท่าไหร่นะอ้าวคนต่อไปพี่ก๊อตครับ อ้าวมีลมไหมคะ มีแต่แรงไหม อ่ายังไม่แรงอ้าวน้องเอิร์ธครับ เอาดูซิลมจะแรงไหมเนี่ยโอ้แรงไหมคะ อ่าแรงใช้ได้เหมือนกันนะอ้าวคนต่อไปพี่ทีมว้าว ว้าวพายุเลยไหนพี่ทีมเอาแรงๆอีกทีนึง แรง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 อีกแรงแรงอีกแรงแรงอีกอู้ โอ้เป็นพายุเลย อ้าวพี่ทีมทำได้ยังไงเนี่ยอ้าวคนต่อไปครับน้องมอสลูก อ้าวทดสอบดูซิว่าลมแรงไหมของอุปกรณ์ที่เราหามา แรงไหมคะ ของพี่มอสกับของพี่ทีมใครแรงกว่าคะ อ่าของพี่ทีมอ่าคนต่อไปค่ะน้ำหนึ่งค่ะ อ่าทดสอบดูสังเกตด้วยนะ อ่าของน้ำหนึ่งเป็นยังไงคะ แรงไหมคะ ของน้ำหนึ่งแรงนิดหน่อยใช่ไหมคะของใครแรงกว่าคะ อ่าของพี่ทีมแรงกว่า โอเคค่ะไปนั่งก่อน อ่าคนต่อไปค่ะใบหยกค่ะ เอาใบหยกใบหยกสู้ๆอ่ะโอ้โอ้โอ้อย่าอย่าทำไร อ่ะอย่าอย่าให้มันไปตีกับเก้าอี้นะลูกนะเดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุนะคะอ้าวแรงไหมคะ อ่าแรงนิดหน่อยระหว่างของใบหยกกับของพี่ทีมของใครแรงกว่าคะ อ่าของพี่ทีมอยู่เลยพี่ทีมยังชนะอยู่เลยอ่าคนต่อไป อ่าเป็นยังไงนิดนึงใช่ไหมก็มีลมอ่ะคนต่อไปค่ะปัง อ่าทำยังไงให้มันมีลม อ่ะลองเอาหลอดเป่าดูไหมเอาหลอดเป่าดูไหมเอาเป่าเป่า เป่าเป่าแรงๆเป่าแรงๆอีก อ่ะของของอ่ะอ่า อ่ะน้องปังปังมีลมไหมคะ อ่ามีเป็นยังไงคะแรง แรงนิดนึงอ่ะคนต่อไปค่ะ อ้าวคนต่อไปเลย ว้าว ว้าวเอาแรงๆอีกแรงๆอีกเอาให้สะใจเลยโหเป็นพายุแล้วยัง อ่าเป็นแล้วระหว่างของกัสกับของพี่ทีมของใครแรงกว่า อ้าว อ่าของพี่ทีมกับน้องกัสเหมือนกันใช่ไหมคะอ่าตบมือให้กัสหน่อยค่ะอ้าวคนต่อไปมา อ้าว อ้าวแรงๆมาดิเอาให้แรงเอาให้แรง อ่าเป็นยังไงคะแรงไหมคะ ก็แรงเหมือนกันนะอ่าโอเคตบมือให้น้องมินนี่ค่ะอ่าคนต่อไปค่ะ น้ำหนึ่งค่ะนั่งที่เดิมค่ะ อ้าวอุ้ยเด็กๆดูของคำแพงสุดยอดเหมือนกัน ว้าวอ้าวตบมือให้คำแพงค่ะ อ่ะเด็กๆคิดว่าของคำแพงกับของพี่ทีมของใครแรงกว่าคะ อ่าของโฟกัสกับพี่ทีมอ่า คำแพงก็พยายามอ่าเก่งมากลูกพอแล้วค่ะพอแล้วอ่า อ่าคนต่อไปค่ะน้องมินนี่ที่นั่งลูก นั่งลงที่เดิมเลยค่ะนั่งที่เดิมเลยค่ะลูก อ่าจิ๊กซอว์ค่ะเชิญค่ะ อ่าของจิ๊กซอว์แรงไหม อ่ายังไม่แรงนะแต่ก็มีลมเหมือนกันอ่าตบมือจิ๊กซอว์หน่อยค่ะเก่งมากเลยอ่าคนสุดท้ายแล้วอีเมล
เล่น
อ่ะอีเมลลุกขึ้นมาแล้วลูกว่องไว ลุกขึ้นมาเร็ว อ้าว
พัดเลยพัดเลย พัดเลย
อ่ะอ่ะเด็กๆครูสังเกตของอีเมลนะ
มันไม่แรงอ่ะ
อ่ะมันไม่แรงใช่ไหมอ่ะตบมือหนึ่งครั้ง อ่ะสรุปนะคะการทดลองวันนี้ของใครที่แรงที่สุดคะ อ่าของพี่ทีมนะคะอ่าไหนพี่ทีมมาทำให้เพื่อนดูอีกทีสิคะอีเมล ถอยลูกถอย อ่าโอเค อ่าตบมือให้พี่ทีมหน่อยค่ะ อ่าตบมือให้พี่ทีมหน่อยค่ะเก่งมากเลยอ้าว
พี่เก๋ เลยได้ค่ะ
น้องการอยากทำไหมลูก อ่าถ้าอยากทำนั่งให้เรียบร้อยตบมือให้เป็นกำลังใจเพื่อนด้วยนะคะ อ่าวันนี้เราจะมาซักผ้ากันอ่าคนต่อไปเลยค่ะช่วยคุณครูตักน้ำหน่อยเร็ว ใครคนต่อไป
ไม่ใช่ ก็ตักน้ำไปแล้วไม่ใช่หรอ ต้องตรงน้ำมาเร็ว
อ่าคนต่อไปค่ะเตรียมตัวเลยค่ะน้องเอิร์ธครับมาเลยลูก
ตรงนี้ก็หูหนูสะอาดแล้ว หูหนูก็สะอาดแล้วจ้า นั่นดิพี่ โตแล้ว
อ่าตบมือให้เพื่อนดังๆเลยค่ะ กัดตบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ เอาคนต่อไปเร็ว พี่มอส ลุกขึ้นเร็วลูกมอสครับ
คุณลูกค่ะเลยแล้วค่ะ
ร้อนอดแป๊บนึงนะคะแป๊บเดียวเองแดดตอนเช้า
คุณครูครับ
ๆครับ
คุณเดี๋ยวไปเลย
อ้าวโอเคค่ะตบมือให้มอสหน่อยค่ะ อ้าวคนต่อไปค่ะน้องการ
ขาว นั่นน่ะที่มันเป็นสีขาว
อย่ากินแมสค่ะ
คุณครูที่มันเป็นสีขาว
อ้าวค่ะคนสุดท้ายค่ะลุกขึ้นมาเลยค่ะ
น้องที่แท้คุณ
อ่าเมื่อเด็กๆเด็กๆฟังครูปลาหันหน้ามาทางนี้ค่ะครูปลาอยู่ทางไหนคะ ไหนเด็กๆเอามือชี้ครูปลาหน่อยค่ะครูปลาอยู่ไหนคะ โอเคเห็นครูปลาไหมคะ อ้าว วันนี้เด็กๆจะทำอะไรคะ จะซักผ้านะคะเมื่อเด็กๆเตรียมน้ำเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปทำยังไงต่อดีคะ ใส่ผงอ่าใส่ผงจิ๊กซอช่วยมาใส่ผงในให้คุณปลาหน่อยค่ะเอาผงซักฟอกใส่ในกะละมังสีชมพูค่ะไม่ต้องเยอะค่ะ อ่ะใส่เลยใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปอีกนิดนึงค่ะ อ่ะพอแล้วโอเค อ่ะจากนั้นนะคะซักได้เลยไหมคะ ซักได้เลยไหม อ่ะแต่คุณครูขอนิดนึงนะคะเวลาการซักกับเด็กๆอาจจะไม่เคยเห็นพ่อแม่นะคะเด็กๆต้องเอามือค่ะกระจายกระจายให้ฟองมันเป็นฟองๆนะคะเดี๋ยวคุณครูขอคนที่นั่งเรียบร้อยค่ะ อ่าน้ำหนึ่งค่ะ มาทำให้ฟองมันเยอะๆหน่อยค่ะเอามือ อ่าเอามือคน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 เบาๆนะเดี๋ยวน้ำมันกระเด็นแล้วมันถูกเสื้อผ้าเปียกนะคะ อ่า
กระเด็นใส่ตาตาบอดเลย หนึ่งหมู
อ่าโอเคค่ะน้ำหนึ่งขอบคุณมากค่ะ อ่าคนต่อไปนะคะขอ กัดค่ะมาช่วยใคร
อะไร
มาช่วยอะไรนะคุณนิว
อย่าทำให้โดนเพื่อนนะ ฮะน่าอย่าโดน
อ่ามาช่วยละลายแฟบนะคะให้แฟบมันเป็น ฟองฟอง
มันติดติด
อ่าใบหยกค่ะมาช่วยขย
ดูสีปิดหน้า
อ่าโอเคค่ะ อ่าขั้นตอนต่อไปนะคะ
อายุจิบไปอ่ะ
ผ้าผืนสีเขียวไปไหนนะ
ตาไว้
อ่าเด็กๆอ๋อผ้าของครูปาหล่นแล้วน้องการหยิบผ้าผืนสีเขียวหน่อยนะคะเด็กๆดูนะคะผ้าผืนนี้ของคุณครูปาสกปรกไหมคะ เด็กๆเด็กดูหน่อยค่ะสกปรกไหมคะ เราต้องทำยังไงให้มันสะอาดคะ อ่าเอามาซักเดี๋ยวให้ซักทุกคนเลยช่วยกันซักนะคะแต่ขอคนที่นั่งเรียบร้อยอีกค่ะ อ่าเริ่ม เริ่มแรกนะคะเอาเริ่มตั้งแต่โฟกัสเลยค่ะ
ก็ดีแล้วนะ
อ้าว
น้อง
อ้าวขยี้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 
น้องอย่า
โอเค อ่ะตบมือให้เพื่อนหน่อยอ่ะคนต่อไปค่ะ
ว้าย เออนะ
ขยี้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  ทีม
ยังไม่ได้เลย
อ่าโอเค อ่าให้เพื่อนช่วยต่อค่ะใบหยกค่ะ
รอก่อนใจทำทีละคนเออ
โอ้ใบหยกเก่งมากเลยค่ะคนต่อไปเลยค่ะ
บอกแล้ว
โอ้ท่าสวยมากเลยค่ะ
ว้าวด
อ่าเอาคนต่อไปค่ะ
ูด้วย
ไปแล้วค่ะบางคน
โอ้เก่งอ่ะท่าเหมือนเลยเหมือนแม่มากเลยช่วยเคยช่วยแม่ซักไหมคะ เคยอ๋อเอาคนต่อไปค่ะ
เอ้ยเปียก
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อ่าอ่ามันเจ็บ
นั่งลงดี
เจ็บ
เอาขยี้ขยี้ขยี้แรงแรงขยี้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  โอ้เก่งมากเลยเอาคนต่อไปค่ะ
ๆน้ำหนึ่งค่ะ
มันเป็นสองคนเยอะเลยอ่ะ
อืมหอมไหมคะ หอมโอเค สะอาดแล้วยังน้ำหนึ่งดูสิ อ่าคนต่อไป
ก๊อตเชิญค่ะ
น้องก๊อตเชิญลูก
ไปบ้านเธอ อย่าต้องบอก อย่าทำมันน่าหายค่ะแม่ฉันไม่ได้ถูก
มานั่งลงจ้า
อ่าคนต่อไปค่ะ
ที
ทีม ทีมไปค่ะทีมไปค่ะทีมฉัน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  หายแล้วค่ะเลยแค่นี้
ไม่ไม่คุยกันนะคะ
โอ๊ย
ทีมทีมทีมเดี๋ยวน้ำเปียกก็ทีนี้แหละ
ย้อนเดี๋ยว
อ่าคนต่อไปค่ะน้องเอิร์ธค่ะ
อุ้ย รัดมือเลยเนี่ยนั่งขอบ รัดมือเนี่ย
ไม่ต้องล้าง
ประโยค
โอ้ชัดเจนค่ะ
แรงๆค่ะแรงๆเลยค่ะแรงๆโอ้เก่งมากเลยอ่ะพี่มอสมาครับ
จิ๊กซอว์ไม่เอาค่ะจิ๊กซอว์
จะนั่ง
ขยี้แรงๆพี่มอสขยี้แรงๆผ้าไม่อืมผ้าจะได้สะอาดสะอาดค่ะ อ้าวคนต่อไปค่ะ
จิ๊กซอว์ไม่เล่นค่ะนับหนึ่ง
สอง
โฟกัส
อ่าโอเคค่ะผ้าเราสะอาดแล้วยังอ่าสะอาดแล้วนะคะจากที่เราใส่เขาอ่าจากที่เราขยี้เสร็จนะคะผ้าเราก็สะอาดใช่ไหมผ้าเป็นฟองอย่างนี้เป็นฟองแบบนี้เอาไปตากเลยได้ไหมคะ เอาไปตากเลยได้ไหมคะ มีฟองเยอะแยะติดเต็มไปหมดเลยค่ะดูสิคะ ต้องทำยังไงต่อคะ อ๋อต้องเอาไปล้างนะคะเด็กๆนั่งก่อนค่ะ นั่งก่อนนะคะไปนั่งก่อนนะคะเดี๋ยวเรียกมา ให้ช่วยล้างนะคะ อ้าวคุณครูปาขอ ขอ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  น้องมัน นำผ้าจากถังสีชมพูมาใส่ถังสี อ่าฟ้านะคะเขย่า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 สะบัดสะบัดอ่านะคะ
เบาๆจ้ะเบาๆ
อ่าล้างน้ำที่หนึ่งแล้วนะคะแล้วก็เอาไปล้างน้ำที่สองค่ะอ่า เอาไปล้างน้ำที่สองคราวนี้นะคะถึงขั้นตอนของการบิดค่ะบิดผ้าบิดเป็นไหมคะ โอ้เก่งจังเลยบิดผ้าได้ด้วยนะคะเมื่อเราได้ผ้าแล้วอ่าเมื่อเราได้ผ้าที่ซักเสร็จแล้วนะคะเราต้องเอาไปทำอะไรต่อคะ เอาไปตากตากที่ไหนคะ อ่าเดี๋ยวคุณครูขอให้ ให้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  น้องเอิร์ธอ่าน้องเอิร์ธนั่งเรียบร้อยน่ารักมากเลย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้กำลังใจนะเพื่อนๆไม่ต้องเดินตามนะหรือจะเดินตามดี อ่าเดินไปดูน้องเอิร์ธคุณนิวช่วยหน่อยค่ะ อ่าไม่ต้องวิ่งนะคะเดินช้าๆค่ะโอ้ น้องเอิร์ธไม่ต้องหาคนช่วยเลย
น้องเอิร์ธเอาใหม่น้องเอิร์ธตาก
อ่าเดี๋ยวน้องเอิร์ธตากใหม่อีกทีนึงต้องตากให้ผ้ามันแบน
ค่ะ เออตากตากใหม่เร็วน้องเอิร์ธ
ๆตากแบบนั้นตากแบบนี้ไม่แห้งนะคะ อ่าไหนคุณนิวช่วยดูหน่อยค่ะ
โอ้ไหนไหนไปหยกลองลองทำสิคะ
ไม่ต้องขึ้นไปนะคะขึ้นไปคนเดียวพอค่ะคนเดียวพอค่ะคนเดียวพอค่ะ
ไปเลย
ว้า
คุณคุณหนูปีนไปตรงนั้นได้แล้ว
ไม่ได้ให้ปีนนะ
อ่ะใบหยกตากเลยค่ะ
ไม่ต้องปีนไปค่ะจิ๊กซอว์ให้ใบหยกปีนคนเดียวค่ะ
ไม่กลัวแบบนี้อ่ะ
อ่ะโอเคได้แล้วอ่ะเราเราเรามาดูตรงนี้กันดีกว่า อ่ะมาตรงที่ครูปลามาเร็ว
ไปตรงที่ครูปาค่ะ
อ่ะมาตรงที่ครูปลามาเร็ว
ไปเร็วๆเลย
เดินมาค่ะมาหาครูปลานับหนึ่งค่ะเดินมาอยู่หลังครูปลาเลยค่ะ
เจ็บบ้าง
อ่ะแล้วเราสังเกตเลยค่ะ
จะไปเจ็บกัน
มีอะไรหยดติ๋ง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 ลงมาจากผ้าคะ มีอะไรคะ
เข้าไป
น้ำตอนนี้ผ้าของเราเปียกหรือว่าแห้งคะ เปียกนะคะเดี๋ยวเราจะอีกหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าผ้าเปียกหรือแห้ง อ่าเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะอ่าบ๊ายบาย